อันต่อไปนะคะไม่เชิงเป็นคำถามแต่เป็นคอมเมนต์ค่ะที่อยากตอบ ก็คือมาจากคุณคุณ flower นิ่มจาเนาะคอมเมนต์ว่าไม่กินเนื้อสัตว์ โอ้ กินแค่ผักจะอยู่ท้องได้ไง เออ อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่มีคุณค่าต่อใจดีมากดีเข้าไปตอบเลยนะ บางทีไม่ค่อยมีเวลาอย่าว่ากันนะคะ บางทีคือจะแบบไปอ่านแล้วก็เก็บไว้ว่าเออเราจะมาทำคอนเทนต์ตอบ แต่ไม่มีเวลาพิมพ์ตอบจริงๆเนาะ ก็ถือว่าหนูดีจะเข้าไปไล่กวาดคำถามทั้งหมดมาให้นะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปมาตอบอย่างนี้ คุณ flower นิ่มจาขอตอบที่บอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์ โอ้ กินแค่ผักจะอยู่ท้องได้ไง เออ หนูดีไม่ได้กินแค่ผักไง อันนี้เป็นอันที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากเนาะ นั่นก็คือผักเราจะกินแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ของแคลอรี่รวมประจำวันเนาะ คุณต้องแยกระหว่างพืชที่เป็นพืชหัวที่ให้แคลอรี่สูง กับพืชที่เป็นใบผักที่ให้แคลอรี่ต่ำ เราควรกินทั้งคู่ แต่ปริมาณของมันเนี่ย อันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครถามหนูดีว่าจะเริ่มกิน plant based ทำยังไง หนูดีจะบอกเลยว่าอันดับแรกคุณต้องอิ่ม ถ้าคุณอิ่มคุณจะอยู่ได้ทั้งชีวิต ถ้าคุณไม่อิ่มอดอดอยากๆโหยโหยอะไรเงี้ยไม่ได้ คือคุณจะทำ ไอ เอฟ ช่วงหิว คุณหิว โอเค ไม่เป็นไร แต่ช่วงกินคุณต้องกินให้อิ่ม อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแฟนหนูดียกตัวอย่างพี่โพแฟนหนูดี ง่ายที่สุดที่ทำให้เขามีความสุขในการกิน plant based กับหนูดีคือดีอบมันหวานให้เยอะๆ พี่กินเข้าไปเลยค่ะ พี่กินมันหวานเลยค่ะ คือเขาเจอมันหวานก็ไปหัวสองหัวคือจุกแอดแล้วอะเพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้ไงคะ แล้วเขาได้สารอาหารเยอะ แล้วก็เพียงพอ หลังจากนั้นเราก็ให้เขากินถั่ว กินเต้าหู้ กินเทมเป้ กินผัก กินผลไม้ แต่เขาต้องอิ่มก่อนเนาะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเริ่มกินเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ว่าคุณกินสีเขียวจนอิ่ม แต่คุณต้องกินพวกสีน้ำตาล สีเหลือง สีเทาของเผือก สีเหลืองของมันหวาน สีน้ำตาลของข้าวกล้อง กินถั่วหลากหลาย ถั่วแดง ถั่วดำ คุณกินพวกนี้จนอิ่ม เสร็จแล้วคุณค่อย top up เป็นผัก แต่คุณอย่าสลับออเดอร์นะ ถ้าคุณคิดว่าการกิน plant based คือกินผักสลัดทุกมื้อ คุณต้องตายเลยนะ คุณต้อง คุณจะรู้สึกแบบว่าฉันจะแบบ ฉันแบบขาดสารอาหารอยู่กลางทะเลทราย เฮ้ยไม่ได้เนาะ ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะว่าคุณกินให้อิ่มจากอาหารที่เป็น starch หรือว่าเป็นแป้งที่ starch นะคะ คือกลุ่มของแป้งที่เป็น polysaccharide คือเป็นน้ำตาลที่เป็นโมเลกุลสายโซ่เนาะที่ขมวดรวมกัน bundle เก็บไว้ในเซลล์ พวกนี้เนี่ย polysaccharide จะมีอยู่ในข้าวกล้องถั่วมันหวานมันฝรั่ง ข้าวโพด ฟักทอง แครอท กินเข้าไปค่ะ กินพวกนี้เข้าไปให้อิ่ม แล้วคุณจะไม่โหยค่ะ แล้วคุณจะไม่ต้องงงว่ากินแค่ผักจะอยู่ท้องได้ไง ลองเจอมันหวานเข้าไปสองหัวนะคะ ไม่อิ่มนะ ให้โกรธกันเลยจริงๆ โอเค เนี่ยแหละค่ะสำหรับอันนี้ซึ่งไม่ใช่คำถาม แต่เป็นคอมเมนต์ที่อยากจะตอบมากๆ เพราะคิดว่ามีคนเข้าใจผิดเยอะมากเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคำถามถัดไปกันเลยค่ะ และนี่คือคำถามนะคะจากคุณณัฐนิชานะคะ อารยพงศกุลถามว่าถ้าเป็นไขมันจากถั่วล่ะคะ พวกอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างนี้ทานได้ไหมคะ จะบอกว่าถั่วเปลือกแข็งทานได้แต่ทานได้น้อยค่ะ เพราะว่าถั่วเปลือกแข็งมีไขมันอยู่สูง ปริมาณไขมันอยู่สูงเขาถึงไปหีบทำน้ำมันได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะวิธีการที่นายแพทย์นิวบาร์นาร์ดแนะนำก็คือถั่วเปลือกแข็งให้คุณน่ะวางลงไปบนมือ แล้ววางให้มันอยู่แค่ในฝ่ามือเท่านั้นไม่ให้ออกมาถึงนิ้ว คือวันหนึ่งอ่ะกินได้แค่วางเรียบไปบนฝ่ามือ ไม่ใช่กอบมือขึ้นมาอย่างนี้นะคะ คือวางเรียบไปบนฝ่ามือ กินได้เท่านั้น ถ้าคุณอยากได้วิตามินต่างๆจากถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งเปลือกแข็งเป็นตัวที่ต้องระวังมากนะในช่วงเอาน้ำหนักลง มีสองตัวที่ต้องระวังค่ะ หนึ่ง อะโวคาโด สอง ถั่วเปลือกแข็ง ถามว่าพวกนี้เป็นไขมันดีไหม แน่นอนค่ะเป็นไขมันที่ดี มีคนเวลาดีแนะนำอย่างนี้เนี่ย ก็จะบอกว่าหนูดีเรียนมาจากคุณหมอนิวบาร์นาร์ดนะคะ ให้เครดิต reference คุณหมอด้วยเนาะ ก็คือนายแพทย์นิวบาร์นาร์ดนะคะ ที่เขียนหนังสือ Power Foods for the Brain นะคะ แล้วก็เป็นคุณหมอที่ก่อตั้ง Physicians Committee นะคะ ในสหรัฐอเมริกา ที่เป็นคุณหมอในกลุ่มที่ออกมาสอนคนให้กินอาหาร plant based เนาะ คุณหมอก็บอกว่าอะโวคาโดถั่วเปลือกแข็งกินได้ แต่ถ้าคุณกำลังลดความอ้วนหรือเอาน้ำหนักลง หยุดไปก่อน หยุดไปก่อนนะคะ จนน้ำหนักคุณได้ที่คุณพอใจแล้วเนี่ย คุณกลับมากินได้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณแบบโหโหมกินตุ้มตาม เพราะพวกนี้ก็มีไขมันอยู่ค่ะ ถึงเป็นไขมันที่ดีก็ถือเป็นไขมันค่ะนะคะ ก็ถ้าคุณอยากให้น้ำหนักของคุณลงได้เร็ว อาจจะเลี่ยงสองตัวนี้ไปก่อนค่ะ แล้วอย่างตอนนี้ดีก็กินถั่วเปลือกแข็งกินอะโวคาโดแต่ไม่ได้กินบ่อย ไม่ได้กินทุกวันค่ะ แล้วถ้ากินก็จำกัดปริมาณเนาะ กินได้แต่ไม่ต้องกินเยอะค่ะสำหรับกรณีถั่วเปลือกแข็ง ซึ่งต่างกับถั่วเปลือกนิ่มนะคะ ถั่วนิ่มต่างๆ คุณสามารถกินได้ค่ะ ต้มหรือว่านึ่งจนสุกนะคะ คุณก็หยุดเมื่ออิ่มค่ะ วิธีการกินนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคน คนจะถามว่าคุณหนูดีกินวันละกี่แคลอรี่คะ คุณหนูดีคำนวณแคลอรี่ไหมคะ คุณหนูดีกินน้ำหนักกี่กรัมนู่นนี่นะ No คุณไม่ทำให้สุกด้วยน้ำมัน คุณหยุดเมื่อคุณอิ่ม อันนี้สำคัญมากนะคะ เรียกว่า natural eating ขนาดกระเพาะของเราจะเป็นตัวกำหนดเองว่าให้มันพอดีกับร่างกายของเรา ถ้าคุณกินอาหารที่เป็นธรรมชาติ ไม่มีการปรุงแต่งผิดปกติ ไม่มีการใช้น้ำมันที่คั้นออกมาเนี่ย คุณจะอิ่มก่อนที่คุณจะอ้วน ขนาดของกระเพาะของคุณจะเป็นตัวกำหนดปริมาณอาหารที่คุณกินเอง ไม่ต้องกังวลนะคะ หยุดเมื่ออิ่มเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะของวันนี้ นั่นก็คือคำถามของคุณเกตใจอ่อนค่ะ ถามมาว่าหยุดทุกอย่างจากสัตว์คือเนื้อสัตว์ด้วยเหรอคะ เราจะเพิ่มโปรตีนได้จากอะไรบ้างคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีคนเข้ามาหนูดีเข้าไปตอบแล้วนะคะ บอกว่าในในคอมเมนต์นั้นเลยนะคะ ตอบว่าอาหารจากพืชมีโปรตีนครบอยู่แล้วค่ะ ถ้าทานหลากหลายและทานจนอิ่ม ไม่มีวันขาดโปรตีนเลยค่ะ ถ้าต้องการเยอะก็เน้นถั่วเต้าหู้เทมเป้และเห็ดค่ะ มีคุณอัฐกรนะคะ จิววุฒิพงศ์เข้ามาถามว่าหยุดทำไมครับ แล้วก็มีคุณบับเบิลบับเบิลนะคะ เข้ามาถามว่า ต้องกินผักกี่กิโลคะถึงจะได้โปรตีนที่จำเป็นต่อวัน อันนี้เป็นคำถามที่มากันเป็นพวงเลยนะคะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปค่ะคำถาม สาม คำถามหลังนะคะ มาจากคลิปที่ชื่อว่าอะไรควรทานหรือไม่ควรทานระหว่างทำ ไอ เอฟ ค่ะ อันนี้ดีก็แชร์ไปเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วนะคะ มีเข้ามาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆคนที่มาดูเนาะอ่ะทีนี้ก็มาตอบตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คืออ่ะหยุดทุกอย่างจากสัตว์คือเนื้อสัตว์ด้วยเหรอคะ ถูกต้องค่ะ หยุดทุกอย่างจากสัตว์ค่ะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากตัวสัตว์ด้วย เช่นน้ำนมนะคะ หรือว่าชีสหรือว่าไข่ค่ะ ถามว่าทำไมหยุด เพราะอาหารโปรตีนที่มาจากสัตว์นะคะ ก็คือมีไขมันอิ่มตัวเยอะเกินไป รวมถึงมีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ซึ่งทำแล้วก็มีสิ่งอื่นๆที่เราร่างกายมนุษย์ไม่ต้องการนะคะ ร่างกายอย่างน้อยก็ร่างกายดีไม่ต้องการเนาะ อันนี้ก็มาจากงานวิจัยที่บอกว่างานวิจัยระยะยาวจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ที่ค้นพบว่ามนุษย์เนี่ยค่ะที่เปลี่ยนมากินโปรตีนจากพืชจะมีอายุยืนขึ้น และลดการตายจากโรคต่างๆได้มากขึ้นนะคะ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในงานวิจัยนั้นใช้คำว่า all cause mortality นะคะ คือทุกการตายรวมๆกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนูดีก็เลยคิดว่าการกินโปรตีนจากพืชดีที่สุด แล้วก็ในพืชไม่มีคอเลสเตอรอลเนาะ มีเฉพาะในสัตว์ หนูดีเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงอยู่แล้ว เพราะเมื่อก่อนนี้ชอบกินหอยนางรมมากนะคะ ไปแข่ง battle นะคะ ดีเจปูเป้ กินบุฟเฟ่หอยนางรมเรียงเปลือกซ้อนกันใครได้เปลือกเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ คือแบบไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนั้นเนาะ ก็คอเลสเตอรอลสูง พอมากินอาหารเน้นพืชจบเลยค่ะ ได้โปรตีนจากพืชคือไม่มีคอเลสเตอรอลเข้ามาในระบบแล้ว ยกเว้นคอเลสเตอรอลที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่กินอะไรจากสัตว์เลยค่ะ โปรตีนอย่างที่บอกนะคะ หนูดีกินทุกอย่างที่มาจากพืชเนาะโปรตีนพอเจาะเลือดนะคะ โปรตีนยังล้นเกินเกินจำเป็นเนาะ เพราะฉะนั้นก็จบคำถามที่ว่าถ้าเรากินไม่เอาอะไรจากสัตว์เลยเนี่ย โปรตีนพอไหม หนูดีกินถั่วกินเต้าหู้กินเทมเป้กินเห็ดนะคะ กินมันฝรั่งมันหวาน กินมันเทศอะไรต่างๆโปรตีนเพียงพอค่ะ โปรตีนกรดอะมิโนเนี่ยมันมีอยู่แล้วในอาหารทุกชนิดที่มาจากพืชอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีครบ เก้า ชนิดที่ร่างกายมนุษย์ต้องการและสร้างเองไม่ได้หรือเปล่า ก็คือคุณต้องกินหลากหลาย กินหลากหลาย กินให้อิ่มเนาะ คุณก็จะไม่ขาดโปรตีนค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ คุณผู้ชายนะคะ คุณอรรถกรถามว่าหยุดทำไมครับ ก็หยุดเพราะว่าการกินโปรตีนจากพืชนะคะทำให้เราอายุยืนได้มากกว่าดีกว่า แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการรับคอเลสเตอรอลเข้ามาจากสัตว์ รวมถึงลดไขมันอิ่มตัวด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะลดความเสี่ยงอื่นๆค่ะ เช่นฮอร์โมนหรือยาปฏิชีวนะอย่างอ่อนที่อาจจะติดมากับสัตว์ได้ แต่ว่าไม่ได้มีในพืชเนาะ ก็หนูคิดว่าอันนี้ดีที่สุดสำหรับหนูดีปลอดภัยที่สุดค่ะอ่ะ แล้วก็คุณบับเบิ้ลบับเบิ้ลถามคำถามสุดท้ายบอกว่าต้องกินผักกี่กิโลคะถึงจะได้โปรตีนที่จำเป็นต่อวัน หนูดีไม่เคยนับกิโลและไม่เคยนับแคลอรี่ และไม่เคยนับอะไรทั้งนั้น หนูดีถือหลักการนะคะ อย่างที่เรียนกับคุณหมอมาก็คือหนึ่ง กินอาหารที่เป็นพืชครบส่วนนะคะ กินอย่างหลากหลาย กินจนอิ่ม โดยไม่ทำให้สุกด้วยน้ำมัน เท่านั้นเองเลยค่ะพูดง่ายๆคืออาหารเหมือนบรรพบุรุษคนไทยกินอะเอาจริงๆ ก็คืออะไรก็ตามที่คุณไปเก็บมาจากป่าได้ คุณไปเก็บมาจากดิน คุณไปขุดขึ้นมาจากดิน แล้วบรรพบุรุษเราอย่างมากสุดเราก็ไปจับปลาจับกุ้ง จับแมลง จับสัตว์เลื้อยคลานอะไรมากิน ไม่ใช่แบบล้มวัวล้มหมู คนไทยไม่เคยมีวัฒนธรรมล้มวัวล้มหมูฆ่าไก่มากินนะจำได้ไหมในอดีตของเราอะเขาจะล้มวัวก็ต่อเมื่อมีงานบวชงานแต่งงานศพถูกไหมคะ หมูเหมอเนี่ยต้องไปล้มกันปีหนึ่งจะล้มกันแค่ครั้งสองครั้ง นั่นหมายความว่าบรรพบุรุษของเราอ่ะคนไทยกินเน้นพืชอยู่แล้ว แล้วจริงๆ คนไทยเวลาไปขุดโครงกระดูกบรรพบุรุษเรานะกระดูกแข็งแรงมาก ตัวสูงใหญ่ด้วยนะคะ เขากินอะไร เอาจริงๆ ถ้าจะกินสัตว์นะ กินแบบพวกกุ้งเคย กินสัตว์ กินปู กินอะไรตัวเล็ก ๆ ที่จับมาปลาเปลือตามแม่น้ำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เรากินใกล้เคียงกับบรรพบุรุษให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วไม่ต้องไปนับแคลอรี่ค่ะ บรรพบุรุษเราก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันด้วยค่ะ กะทิก็นานๆทีกิน ขนมก็ต้องมีงานบุญงานวัดถึงจะได้กินขนมที่มีน้ำตาลสูงเนาะ ก็คิดอะไรไม่ออก คิดซะว่าบรรพบุรุษไทยเคยกินมายังไงก็กินอย่างนั้นค่ะนะคะ ง่ายๆ แล้วดีก็กินอาหารไม่ได้แพง อาหารบ้านๆ อาหารไทย อาหารลาวทั่วๆไปเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ ก็คือคำถามสุดท้ายที่ถามว่ากินผักกี่กิโล ไม่กินกี่กิโลค่ะ ก็กินเน้นเป็น carb นะคะ กินถั่วกินข้าวกินธัญพืชกินมันหวานกินมันฝรั่ง กินจนอิ่มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแคลอรี่ ที่เหลือกินผักที่เหลือกินผลไม้ ก็เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็หันหารไปผักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลไม้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์จบวันค่ะ กินวันละสองมื้อนะคะ ไม่ทรมานค่ะ อิ่มอร่อยมีความสุข จบละ จบคลิปอย่างเรียบร้อยปุ๊บปั๊บ เดี๋ยววันหลังนี้จะไปเลือกคำถามมาตอบให้อีกเนาะ ก็ถามทิ้งกันไว้ได้เลยนะคะ ใครมีคำถามถามทิ้งไว้ได้เลย หนูดีอาจจะมาพิมพ์ตอบไม่เร็วดั่งใจ ถ้าไม่ตอบไม่ได้หมายความว่าไม่อ่าน อ่านทุกคอมเมนต์ ย้ำอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ และจะเลือกคอมเมนต์ที่อยากจะตอบอย่างนี้นะคะ คิดว่าสำคัญเนี่ยจะมาทำคลิปให้เนาะ วันไหนมีเวลาที่เห็นคอมเมนต์ไหนมีเวลาตอบได้จะรีบตอบ ส่วนใหญ่หนูดีงานยุ่งนะคะ งานยุ่งมากนี่เป็นเจ้าของโรงเรียนวานิสาเนาะ นึกภาพแล้วกันว่าช่วงนี้เจ้าของโรงเรียนจะงานยุ่งแค่ไหนนะคะ ยุคโควิด สิบเก้า แต่ว่าก็จะพยายามมาตอบให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ารัก subscriber ทุกคนขอบคุณมากที่ subscribe ช่อง YouTube หนูดี Channel นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับหนูดีแล้วก็ทีมงานค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์ให้หนูดีแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ มีคำถามอะไรทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปกด subscribe กดกระดิ่งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ